หญิงอัญรินทร์ ไชยสิริวิชญ์สังกัดทีมงานภาคพระนครตัวแทนสาขาราชบุรีค่ะ สำหรับแรงบันดาลใจของหญิงนะคะก็คือลูกสาวค่ะน้องลิตายิ่งน้องเติบโตขึ้นนะคะค่าใช้จ่ายยิ่งเยอะค่ะหญิงเองก็อยากจะให้น้องอะค่ะมีสังคมที่ดีมีโอกาสที่ดีในการทำตรงนั้นนะคะก็คือเราเองอะค่ะก็จะต้องเริ่มจากการที่ตัวเองจะต้องตั้งใจในการที่จะทำงานอย่างหนัก สร้างวินัยให้กับตัวเองให้เป็นบรรทัดฐานให้เป็นมาตรฐานเพื่อที่จะให้ลูกอะค่ะได้ดูแล้วก็ไปเติบโตใช้ชีวิตที่ดีอะค่ะ สำหรับหลักในการทำงานของหญิงนะคะก็คือ อดทนสม่ำเสมอและรอคอยการอดทนนะคะเวลาเราเจอลูกค้าค่ะด้วยความที่ลูกค้ามีหลายๆทัศนคตินะคะเวลาเราเจอค่ะเราต้องมีความอดทน อดทนทั้งต่อตนเองแล้วก็อดทนทั้งต่อลูกค้าความสม่ำเสมอค่ะก็คือมีการไปมาหาสู่อย่างสม่ำเสมอไม่ใช่ว่าอยากได้ไปหาพอเราได้แล้วหายไปรอคอยค่ะก็คือรอคอยลูกค้าให้เป็นค่ะไม่ใช่ว่าวันนี้ค่ะเราอยากได้ลูกค้าแล้วก็คือจะต้องปิดการขายเลยลูกค้าบางคนค่ะต้องการสเปซเพื่อที่จะใช้เวลาในการคิดถ้าเราไปปิดการขายในวันนั้นเราอาจจะไม่ได้ลูกค้าเลยเพราะฉะนั้นรอคอยรอคอยจนกว่าที่ลูกค้าค่ะเขาจะเลือกเราเป็นคนดูแลค่ะ ส่วนรางวัลในครั้งนี้ค่ะหญิงถือว่าเป็นผลพลอยได้ของการทำงานอย่างตั้งใจและสม่ำเสมอค่ะจะบอกว่ามีไม่กี่อาชีพนะคะที่เราสามารถที่ทำงานแล้วก็เลี้ยงลูกไปได้ด้วยอาชีพนี้ตอบโจทย์หญิงมากเลยค่ะทุกวันนี้หญิงทำงานทุกครั้งที่ออกไปทำงานคือลูกสาวไปด้วยทุกครั้งค่ะหญิงอยากสร้างมาตรฐานของตัวเองนะคะแล้วก็ส่งต่อให้ลูกอะค่ะ การสร้างมาตรฐานของตัวเองก็คือการทำคุณวุฒิ MDRT คุณวุฒินี้ค่ะเป็นคุณวุฒิมาตรฐานที่ตัวแทนประกันชีวิตควรจะต้องมีและหญิงเชื่อว่าถ้าเราทำได้ทุกปีอะค่ะมันจะเพิ่มความเชื่อมั่นมั่นใจให้กับลูกค้าทุกคนนะคะในส่วนของการทำงานของหญิงอะค่ะหญิงจะใช้วิธีก็คือต้องเจอลูกค้าอย่างน้อยหนึ่งครั้งไม่ว่าจะเป็นก่อนการทำประกันหรือช่วงระหว่างที่กรมธรรม์ออกแล้วไปมอบกรมธรรม์อันนี้หญิงถือว่าเป็นมาตรฐานที่เราจะต้องรู้จักลูกค้าเราค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกคนค่ะที่ไว้ใจให้หญิงได้ดูแล ทุกๆท่านทุกๆกรมธรรม์ค่ะ หญิงสัญญานะคะว่าทุกๆกรมธรรม์ที่หญิงได้ดูแลหญิงจะดูแลให้เหมือนกับวันแรกที่หญิงเข้าไปพบเลยค่ะขอขอบคุณพี่เต้ณัฐวัฒน์นะคะซึ่งเป็นทั้งหัวหน้าหน่วยแล้วก็เป็นทั้งแฟนหญิงทำงานเดินหน้าค่ะ ถ้าหลังบ้านไม่แข็งแรงงานนี้จะเดินต่อไปไม่ได้เลย พี่เต้ค่ะช่วย support หลังบ้านได้อย่างดีมากค่ะสุดท้ายค่ะหญิงขอบคุณโอกาสทุกๆโอกาสขอบคุณการแนะนำบอกต่อของลูกค้าทุกท่าน ที่ทำให้หญิงมีวันนี้ได้ค่ะ